กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ รอบนี้เป็นรถของลุงพลป้าแตนไปนะคะ ก็มีน้องๆไปด้วยนะคะ น้องขึ้นรถแล้วนะคะน้าตายขึ้นเดี๋ยวป้าแตนกำลังขึ้นค่ะ ลุงพันธุ์เป็นคนขับนะคะ
นะครับก็
พาครอบครัวของป้าแตนไปค่ะ
ป้าก็ไปแล้วนะครับ ป้าไปแล้วนะครับ
มีป้าแตนน้าตายแล้วก็น้องๆนะคะ
นี่ครับป้าก็ เตรียมตัวขึ้นรถไปแล้วนะครับ FC นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC
อ้าวรถพ่อหมดฟื้นออกแล้วนะคะ
ครับรถฟื้นออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะค้รับ
รถพ่อหมดฟื้นออกแล วไปกับใครบ้างนะคะ เห็นสาวๆน้องปันน้องปันกับน้องเฟิร์นนะคะ นี่รถลุงจิมกำลังจะออกค่ะ
ครับรถลุงจิมเตรียมตัวออกแล้วนะครับอ๋อ
น้องโอ้ลุงจิมนะคะ
รถลุงจิมเตรียมตัวออกแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับป้าก็ยืนอยู่ที่หลังรถนะครับนี่นะครับ
น้องโอ้ลุงจิมกำลังออกนะคะ พ่อฟื้นออกนะคะ เมื่อกี้รถลุงจิมคันนี้นะคะคันเล็กนี่ ลุงจิมคันเล็กนะคะลุงจิมเอาคันเล็กมานะคะ
แล้วก็ดูนะครับเดี๋ยวลุงจิมก็เตรียมตัวออกแล้วนะครับ โดยมี โอสตอรี่เป็นคนขับนะครับนี่นะครับ ก็นี่ครับรถลุงก็เตรียมตัวจะออกนะครับ รถลุงก็เตรียมตัวออกนะครับ
เอาบุญมาฝากเลยเด้อ
ครับว่านะครับโดยมีลุงพันธ์นะครับเตรียมตัวขับนะครับเป็นคนขับนะครับที่ ครับป้าก็เตรียมตัวมานะครับป้าก็อยู่ข้างล่างนะครับนะกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ
เปรี้ยวมาแม่ เปรี้ยวยายสะเดงสะดิ่ง
พี่โค้ชสวัสดีนะครับคุณสมยง
มาหาแม่มาหาแม่ยายสะดิ่งไอ้กอลำได้นั่น
ก็มานะครับนะ หัวใจพลังบวกมาให้นะครับนี่นะครับ คุณที่เพชรตื่นเช้าจังเลยครับผมนี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับตอนนี้ป้าก็กำลัง
ป้าแตนใส่เสื้อเขียวทีพีสกินน้องมนโอมก็ใส่เสื้อเขียวทีพีสกินนะคะ
เตรียมตัวนะครับนะเตรียมตัวนะครับทำธุระแป๊บนึงนะครับป้าก็ทำธุระแป๊บนึงนะครับก็เตรียมตัวออกแล้วนะครับตอนนี้นะ
ขึ้นรถไปแล้วป้าน้าต่ายก็ขึ้นรถไปแล้วนะคะน้าต่ายใส่ผ้าถุงสีฟ้า ป้าแตนใส่กางเกงค่ะนะคะ
นะครับก็นำพาคณะส่วนที่เหลือไปทำบุญนะครับ ที่วัดดานสดินนะครับนี่นะครับป้าก็เตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะครับ อ๋อไป ต้นฮัก ไปไหมไม่ได้ไปนะครับต้นฮักไม่ได้ไปนะครับ คืออยู่บ้านนะครับอยู่บ้านนะป้าก็ขึ้นรถแล้วนะครับป้าขึ้นรถแล้วนะครับ
รถกำลังจะเคลื่อนนะคะ
พี่นกสู้ๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่นะครับ
ตะวันกำลังจะขึ้นแดดแน่ๆเลยนะคะ วันนี้
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับนี่นะครับป้า
ไปแล้วขบวนเคลื่อนแล้วค่ะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
เอารถเคลื่อนไม่ใช่ขบวนเคลื่อน
นะครับ
อึ๊บ
ก็โดย
น้าต่ายป้าแตนนะคะ
เราไปแล้วนะครับนี่นะครับก็
นี่รถลุงพันขับนะคะรถลุงพลลุงพันขับพาครอบครัว น้าต่ายป้าแตนไปนะคะ
ไปแล้วนะครับนี่นะครับก็โอ้
อีกคันนึงนะคะ
รถ
รถลุงจิมตบท้ายด้วยรถลุงจิมนะคะคันสุดท้ายค่ะ
โอ้นะครับปิดท้ายนะครับโอ้ปิดท้ายนะครับนี่นะครับ
คันสุดท้ายนะคะรถลุงจิมนะคะ
รถโอสตอรี่นะครับปิดท้ายนะครับ
รถป้าแตนป้ายรถลุงจิมตามหมดแล้วนะคะหมดแน่ๆนะคะไม่มีใครตามไปอีกแน่ๆนะคะนอกจากจะอยู่ทางไกลแล้วตามไปกันค่ะ
ไปแล้วนะครับ ครับ
มาดูนะคะว่าใครอยู่บ้าง เอาใครอยู่ใครไปคนไปเรารู้แล้วนะคะว่าใครไป นี่คนนี้
รถก็ไม่ไปต้นฮัก
คนนี้นะคะ ต้นฮักนะคะอยู่
พื้นว่างอยู่
ต้นฮักอยู่นะคะป้าคำใสอยู่ น้องนายโพธิอยู่นุนาอยู่แม่สิริวังอยู่นะคะ นี่คนที่อยู่กันจ้า
ครับผมครับ
แล้วมีใครคนนึงเต่าทองหรือเปล่าเดินอยู่ตรงโน้นนะคะคุณเต่าทองอยู่นะคะโอ้อยู่กันอยู่นะคะมีคนเฝ้าบ้านอยู่ค่ะ ส่วนหมาน้อยไม่ได้เฝ้าบ้านแล้วนะคะหมาน้อยไป
ตอนนี้ก็ไปกันเกือบหมดแล้วนะครับนะไป
หมาน้อยก็ไปอยู่ทุ่งนานะคะตาชาญไม่ได้ไปนะคะนี่ยังมีต้นกระถินอยู่ที่นี่อีก8ต้นนะคะ8ต้นรอไปอีก8วัดค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับท่านที่ไปนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้านะคะ ทั่วหน้าทั่วตานะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะที่รับชมด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะก็ช่องกกอกสเตชันนะคะกับนมเปรี้ยวกกอกค่ะน้องหมานมเปรี้ยวนะคะเฝ้าบ้านนะคะ เป็นเพื่อนพี่นิกนะคะ เป็นเพื่อนพี่นิกพี่กอลัม เราจะอยู่ตรงนี้กันนะคะเพราะยังมีต้นกระถินที่ต้องเฝ้าอยู่นะคะ มีต้นกระถินทั้งหมด8ต้นนะคะเงินไม่ได้น้อยๆนะคะในนี้เป็นล้านเลยนะคะ มาเฝ้ากันน้องต้นฮัก
อย่างสูงนะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็
มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามค่ะ
ให้ลุงให้ป้านะครับ
เอาเดินดินไม่เป็นเลยนมเปรี้ยว เดินดินไม่เป็นเดินเป็นแต่
ครับผม ขอบคุณ
<laughs> ตาอยู่นะคะตายังอยู่ค่ะตาชาญอยู่นะคะ ตาชาญไปวัดกลับมาแล้วสวัสดีค่ะตาไปกันหมดแล้วค่ะ ไปแล้ววังหันไปเบิดเลยค่ะไปกันเบิดแล้ววังหัน ค่ะโอ้โอ้จอดเทือนตาอยู่บ่ค่ะ ค่ะ
ไปอันไปนั่น
ไปส่งวัด ไปส่งเขาทางวัดมื้อนี้เฮากับเฝ้าเนาะตาเนาะหนาวบ่ หนาวแล้วมื้อนี้เฮาก็เฝ้าหน้าบ้านกัน ค่ะ มีตานะคะ
สามช่องนะฮะสามใส่ผมนะฮะ
ค่ะ
มี หนูนานะหนูนาพาไปดูนะครับ
ค่ะ
อ่ะตาชาญอยู่จบ
แต่ชาญอยู่จบ
นะตาชาญอยู่ นะครับ ตาชาญอยู่เฝ้าต้นกระถินนะฮะไลฟ์สด
ค่ะ หนูนาอยู่สองช่องเลยกกอกสเตชันด้วย <laughs>
ตอนนี้เราก็อยู่กันประมาณ2-3 คนเนาะ
2-3 คนแต่หลายช่องเนาะ อยู่4 คน5กับตา6กับเต่าทอง
โอ้นับด้วยเหรอ <laughs> ไม่เคยออกจากบ้านเลยเจ้าจะนับ
<laughs> เต่าเขาง่ายบ่เต่าเขาง่ายบ่ มาเปรี้ยวออกมาพาเฝ้าหน้าบ้าน นมเปรี้ยวก็เฝ้าบ้าน พร้อมพินิก ตาบอกหนาวแล้ว <laughs> ยังไง
ขาล็อกเลย
ตาเหมือนมาแล้วนั่นตาเหมือนแล้วมาอยู่เป็นหลานหมู่หลานแล้ว <laughs> อยู่เป็นเพื่อน
มื้อนี้ตาสั้นล็อกบ้านเลยเนาะบ่มีให้ไปเขาเนาะ
ค่ะ
สิมาอยู่จะน้อยสิมาอ๋อ
อ๋ อ
ไปพื้นเขาแป๊บเดียว
ไปพื้นเขา
อืมก็ไปพึ่งเขาเกี่ยว
ไปกลางงานอยู่โรงเรียน
เอาข้าวไปตากนะ
เกี่ยว
FC
เอาเขาไปตาก เพราะว่า
ปีหน้าเฮ็ดหน้าอยู่บ่นี่
โอ้ยก็สิเฮ็ดอยู่คันบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้สู้กินก็สิเฮ็ดที่นี่แหล้ว
โอ้ยานวะเฮ็ด YouTube แล้วก็เท่าเฮ็ดหน้ามันเมื่อยมันเฒ่าแล้ว
โอ้ยอยากเศร้าอยู่บอกว่าผู้ดีมันก็อยากเศร้าอยู่ แบกเขามาว่า
เอาให้ลูกให้หลานเฮ็ดจ้ะ
เขาเบิ่งแน่เขา200สอบ เฮ็ดแบกสองพ่อลูก
อืม
เบิดมือเบิดเว้น
ปาด
ยังบ่แล้วอยู่น่ะ หมูว่าบาบวมเบิด
บ้าน YouTube ตา
อันปีหน้าผมสิบ่ให้พอผมเฮ็ดหน้าแล้วได้ผมนะ <laughs> อันสิปล่อยให้ผู้อื่นเฮ็ดอะนะผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเฮาเอาเป็นเข่าไปแทนเอา
อยาก เฮ็ดจังซั่นล่ะอยากเฮ็ดจังซั่นล่ะยาย
อยากปล่อยนาเฮ็ดให้ผู้อื่นเฮ็ดนะ
ยายว่าโอ้ยเฮ็ดยาย ยายมีแต่ใจยายน่ะ
อืม
ยายมีแต่ใจ
อย่ามีแต่ใจ
ผู้เฮ็ดเป็นพ่อกับลูกคือเก่าติ
อ่า
<laughs> ยายมีแต่ใจ
เอาละตาชาญก็มาล็อกบ้านเรียบร้อยเลยนะฮะ FC ที่น่ารัก
อ๋อล็อกบ้านค่ะ ตามมาล็อกบ้านนะคะตามมา
ตอนนี้เราก็ standby รอกัน
โอเค
สองคนนะ
ค่ะ โอเคค่ะเราเฝ้าบ้านนะคะ <laughs> กับนมเปรี้ยวพี่นิก